สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกเกมที่ สาม ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่สุโขทัยก็เสมอกับขอนแก่นไป ศูนย์ศูนย์ ลำปางแพ้กับแบงคอกไป ศูนย์ห้า ทีมเยือนได้ประตูจากทางมามูดอีท เฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส วันเดอร์ลุยส์ เอเวอร์ตันกอนชาเวส แล้วก็ชยาวัฒน์ศรีนวงศ์ส่วนชลบุรีวันนี้ก็แพ้ให้กับบุรีรัมย์ไป สองสาม ทีมเยือนนำไปก่อนถึง สามศูนย์ จากแฟรงค์คาสตาเยดา และก็สุพนัทเหมือนตาครับยิงไป สอง ลูก ส่วนทีมเจ้าบ้านก็ไล่มาได้แค่ สอง ลูกจากดาเนโลฮะ แต่ว่าทำได้แค่นั้นก็สุดท้ายเป็นทีมเยือนที่คว้า สาม แต้มไป นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยอันดับ หนึ่ง กับ สอง เป็นแบงคอกกับบุรีรัมย์ที่เก็บไปทีมละ เก้า ครับ ต่างกันแค่ประตูได้เสียเท่านั้นเอง อันดับ สาม สี่ เป็นราชบุรีกับเชียงรายมีทีมละ หก อันดับ ห้า แล้วก็ หก เป็นท่าเรือกับลำปางเก็บไปทีมละ สี่ นะ ส่วนโซนท้ายตารางเนี่ยอันดับ สิบห้า แล้วก็ สิบหก อย่างหนองบัวกับโปลิศเทโรก็ยังไม่มีคะแนน และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาก็จะมีราชบุรีเปิดบ้านเจอลำพูน นครราชสีมาพบเมืองทอง แล้วก็เชียงรายเจอกับหนองบัว